พวกเรามาจากกลุ่ม 7 นะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับ Concept of Ventilation Design Coping and Adaptation to Climate Change ค่ะ อย่างแรกนะคะมลพิษและแหล่งกำเนิดค่ะ มีด้วยกัน 6 อย่างด้วยกันก็คือ 1 คาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ 2 สารกำจัดสัตว์รบกวน 3 แร่ใยหินและก๊าซเรดอน 4 ความชื้น 5 สารเคมีในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และ 6 สารเคมีที่เป็นพิษที่ใช้ในวัสดุก่อสร้าง เครื่องตกแต่ง อุปกรณ์ศิลปะ วัสดุทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ Concept of Ventilation Design ค่ะ ในโรงเรียนและมหาลัยเนี่ยก็จะมีด้วยกัน 5 อย่าง ก็คือ 1. ควรตั้งอยู่ในทำเลที่เป็นสถานที่ที่ไม่มีมลภาวะจากสภาพแวดล้อม 2. ควรออกแบบอาคารเรียนให้อากาศถ่ายเทและแสงธรรมชาติเข้า 3. ตัวอาคารควรมีช่องทางเข้าออกของลมที่มีขนาดใหญ่และอยู่ใกล้เคียงกัน และ 4 วัสดุเปลือกอาคารควรมีคุณสมบัติที่สะท้อนแสง และต้านทานความร้อนสูง และ 5 นะคะ สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนเนี่ยควรมีการสะท้อนแสงที่สูงดังนั้นเนี่ย การทาสีควรจะทาสีไปในโทนที่สว่างค่ะ ตัวอย่างเทคนิคนะคะมีด้วยกัน 3 อย่างค่ะ อย่างแรกเป็น single load corridor ค่ะ คืออาคารทางเดินเนี่ย ขออภัยค่ะ อาคารเนี่ยที่จะมีโถงทางเดินอยู่ฝั่งเดียวค่ะ แล้วอากาศเนี่ยจะทำให้ถ่ายเทได้สะดวกแสงก็จะเข้าห้องเรียนได้ทุกห้องค่ะ ต่อมานะคะเป็น Breathing Building Technology ค่ะ เป็นเทคนิคที่จะต้องเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทเข้ามา หลังคาด้านบนเนี่ยจะเปิดโล่งฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีพัดลมพลังงานต่ำอยู่ 2 ตัวคอยผลักอากาศร้อนออก และฝั่งที่เปิดโล่งเนี่ยจะเอาความเย็นเข้ามาค่ะ ต่อมานะคะ exhaust air fan ค่ะ ก็คือจะเป็นลมภายนอกที่ถูกดึงเข้ามาในพื้นที่ ท่อดักลมจะทำหน้าที่รับลมและกระจายลมไปยังพื้นที่ที่ต้องการค่ะ สุดท้ายเนี่ยลมเนี่ยจะถูกดูดออกด้วยพัดลมระบายอากาศค่ะ ต่อมานะคะการตรวจวัดค่ะ ก็จะมี 4 อย่างด้วยกันในการตรวจวัดคุณภาพอากาศภายในอาคารนะคะ ก็คือ 1 อุณหภูมิ 2 ความชื้นสัมพัทธ์ 3 ความเร็วลม และ 4 อัตราการไหลค่ะ อุณหภูมิเนี่ยก็มีค่ามาตรฐานอยู่ที่ 73-79 ในหน้าร้อนค่ะ และหน้าหนาวก็จะมีอยู่ที่ 68-74.5 ค่ะ ความชื้นสัมพัทธ์ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 30-65%ค่ะ ความเร็วลมก็จะมีค่ามาตรฐานอยู่ที่ 0.8 ค่ะ และอัตราการไหลนะคะ ต่อ 1 ห้องประชุมเนี่ยก็จะมีค่ามาตรฐานอยู่ที่ 20 cmf ต่อคนค่ะ
การตรวจวัดคุณภาพอากาศภายในอาคารจากมลพิษ คาร์บอนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์ ใช้เครื่องมือ Direct Reading NDIR ค่ามาตรฐาน 9 ppm และ 1,000 ppm กำหนดโดยหน่วยงาน ASHRAE 62.1 ฟอร์มาลดีไฮด์ ใช้เครื่องมือ Direct Reading Electrochemical Sensor ค่ามาตรฐาน 0.027 ppm กำหนดโดยหน่วยงาน ASHRAE 62.1 สารระเหยอินทรีย์ ใช้เครื่องมือ Direct Reading Photoionization Detector ค่ามาตรฐาน 3 ppm กำหนดโดยสิงคโปร์ ฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน ใช้เครื่องมือ Direct Reading Light Scattering วัดเฉลี่ย 24 ชั่วโมง ค่ามาตรฐาน 0.05 มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร กำหนดโดยหน่วยงานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม Coping and Adaptation to Climate Change ส่วนตัวบุคคล จัดหาสื่อสร้างความเข้าใจเรื่องผลกระทบของ Climate Change รวมถึงแนวทางการป้องกันและการปรับตัว โดยคำนึงถึงข้อจำกัดของนักเรียนและนักศึกษา โดยปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทการเข้าถึงการเรียนรู้ที่เข้าใจได้ง่าย ในส่วนของสิ่งแวดล้อม มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา การใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV แทนรถที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อช่วยลดมลภาวะ พัฒนาระบบขนส่งสาธารณะภายในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ และลดการใช้วินมอเตอร์ไซค์และรถส่วนตัว ปรับปรุงโครงสร้างอาคารเรียนให้เป็นแบบ Passive Design เน้นใช้ลมธรรมชาติมากกว่าใช้เครื่องปรับอากาศ เพิ่มพื้นที่สีเขียว เช่น หลังคาเขียว Green Roof หรือการจัดสวนแบบ Green Wall พวกเรากลุ่มที่ 7 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ